ไหนได้ข่าวว่ามีคนแอบขายเสื้อใหม่ไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ้าวไหนบอกจะขายพรุ่งนี้ไง
ไม่ได้แล้วลูกค้าเรียกร้องเยอะเกิน
เอ้ยได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัวแล้ว
มานะ แคท ก็ได้20กว่าแล้วครับ
เท่าไหร่นะ
20กว่าแล้ว
เฮ้ย <laughs> ทำไมเสื้อที่ใส่คุ้นจังเลยอ่ะ
เนี่ยตอบแชทไม่ไหว นี่ไง
เฮ้ยนี่เหรอ
ใช่
ทุกคนสวยมากเธอแล้วก็ทีแรกอ่ะนางจะเอาอันนี้ไปไว้ข้างหลังเด้อฉันบอกว่ามันบ้าเสื้อแบบนี้มันต้องเอาลายไว้ข้างหน้า
นี่เลย อืม
ไหนลองยืนให้ดูหน่อยสิ ใกล้ๆเฮ้ยสวยอ่ะ <laughs> ทำกี่สี
ทำสีเดียว
ทำสีเดียวนะคะทุกคนคือพร้อมขายแล้วใช่ไหมตอนนี้
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เปิดจองได้ประมาณ20ออเดอร์แล้วครับ
เปิดจองที่ไหนยังไงอ่ะเดี๋ยวเขาปักลิงก์เนาะปักไลน์ใช่ปะ
ต้อง add ไลน์ไปครับ add ไลน์เป็นเปิดไลน์ใหม่เลย
เป็นไลน์เลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยว
ใช่ครับ
เขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเพจแล้วก็คือตอนนี้ให้ FC เปิดจองได้เลยใช่ไหมต้องรอเสื้อกี่วันคะ
ใช่ครับ ได้ก่อนประมาณวันที่14กุมภาพันธ์ครับ
เอ้ยแล้วก็ใส่เสื้อนี้เก๋ๆเลยเนี่ยขอดูลายไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากเห็นหน้าคนใส่ <laughs> ซูมเข้าไปเลยสิอุ้ยสวยมาก แล้วบอกให้ได้ไหมเนี่ยคืออยากรู้คอนเซปต์เสื้อนี้มันมีที่มายังไงคะ
ได้
เนี่ยตรงเนี้ยมีคนสงสัยว่ามันคือบาทใช่ไหมหรือมันคืออะไร
มันคือบาตรพระกับกระเป๋านักเรียน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราสองคนล่ะ
อ้าว ก็
<laughs>
ก็ตอนนั้นเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะแบบหนึ่งจะเปิดรูปให้ดู
อ๋อมีที่มานะไม่ใช่ไก่กานะทุกคน ยังไง
เดี๋ยวให้ดูนี่เดี๋ยวมาหนึ่งกลับกล้องก่อน นี่เห็นไหมครับ
อันนี้คือแบบเสื้อ
ใช่อันนี้คือตัว
อ่ะ
F ตัว F ก็คือ Ford
เออ
ตัว P ก็คือ Perry
แล้วทำไมตัว P มันไม่หันหน้าไปหาตัว F อ่ะ
ก็เพราะว่าอยากให้มันเป็นรูปหัวใจไงครับ
เอออ่ะแล้วยังไง
ตัว P หันหน้ามาตัว P หันหน้ามาทางนี้มันก็จะเป็นตัว Q นะ
อืม
นี่แล้วก็
อ่ะ
พี่แพรรี่อ่ะเป็นคน เป็นเขาเรียกว่าไงนะที่แบบ มีที่มาที่ไปก็คือแบบพี่แพรรี่เคยบวชพระมาก่อน แล้วทีนี้ <laughs> ว่าอันนี้จริงๆนะ
อ่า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 
พี่แพรรี่เคยบวชพระมาก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้ตอนนี้ก็ได้มาเป็นอินฟูสาวสวยมาก
อ่า เออ
ฟอร์ดก็เลยแบบคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาว่าแบบให้พี่แพรรี่แบบ ใส่เดรสสีส้มไปเลย
เอ้ยคิดเองหรือใครคิดให้เนี่ย
ใช่ มีที่มาที่ไปแบบส่งคอนเซปต์ให้เขา
อ่า
ใช่แล้วก็
แล้วมีโบด้วยเหรอตรงหัวนั้นเป็นหูหรือว่าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นโบ
อ๋อ
ที่พี่ชอบใส่ออกงานไง
<laughs> อ่า
ใช่แล้วที่ฟอร์ดใส่ชุดนักเรียนอ่ะเพราะว่าตอนที่ฟอร์ดอยู่ม.6 อ่ะฟอร์ดเป็นนักเรียนแล้วแบบได้ไปแสดงเขาเรียกว่าอะไรนะ แข่ง feel ชิงช้าสวรรค์อ่ะแต่ว่าไม่ใช่
อ่า อ่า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 ก็คือไปแข่งระดับจังหวัด
แล้วทีนี้ฟอร์ด ไปแข่งระดับจังหวัดอะไรเงี้ยแข่งชิงถ้วยพระราชทานตอนที่ฟอร์ดเป็นนักเรียน
อ่าอ่าอ่า
แล้วพี่ก็แบบ รู้จักฟอร์ดตอนที่ฟอร์ดแบบเป็นนักเรียนอ่ะง่ายๆใช
อ๋อรู้เออโอ่เคไม่ได้รู้จักตอนเป็นเด็กเด็กมหาลัยใด
ใช่ ใช่แล้วทีนี้ก็พี่ก็เป็นคนแบบอยู่ข้างบนนั่งข้างบนเป็นพี่เป็นคนมาจีบฟอร์ดไง
ๆเออ
พี่ก็เลยดึงมือฟอร์ดไปอะไรอย่างเงี้ย
อี แค่นั้นเหรอ
ใช่ แล้วพี่แล้วบาตรพระกับกระเป๋านักเรียนก็นี่แหละเป็นแบบพี่แพรรี่ก็เป็นพระฟอร์ดก็มาจากแบบนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเธอถือดอกบัวทำไม
ดอกบัวก็คือแบบเป็นคนที่แบบรักและเชื่อฟังอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เธอแบบว่าเธอจะบอกว่าพี่แพรรี่ถวายบัวหน่อยไม่ใช่ใช่ไหม
และเคารพ ด้วย <laughs> ที่ฟอร์ดถือบัวก็คือฟอร์ดจะถวายบัวให้พี่แพร
โอ๊ย
เข้าใจไหม
ว้าย โอเค
ที่ฟอร์ดถือบัวก็คือกำลังจะถวายบัวให้พี่
อีบอร์ดด้วยเอาอ่ะคราวนี้ก็คือคอนเซปต์ที่มา
ใช
แล้วก็มีลายเซ็นอยู่ข้างล่างใช่ไหม
่ ลายเซ็นก็คือฟอร์ดกับแพรรี่
อันนี้คือแบบตัวจริงเสื้อจริง
เสื้อจริงให้ดูเสื้อจริงนะครับ
นี่ทุกคนหล่อมาก
นี่
สีขาว มีไซส์มีอ่ะ
ตอนแรก เราก็จะทำสีดำด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นเสื้อคู่อ่ะถ้าสีดำมันน่าจะไม่เข้านะ
เอออันนั้นเอาไว้ไปงานศพก่อนเนาะเราตายก่อนแล้วค่อยไป <laughs> แต่สวยมากเลยอ่ะ
ก็เลยได้แบบตัวนี้
แล้วเนื้อผ้าดีด้วยใช่ไหมเป็นผ้าอะไรนะคะ
ใช่เป็นเนื้อผ้าคอตตอนอย่างดีแล้วแบบตัวหนึ่งตกไปราคาแบบหลายบาท
หลายบาทบอกราคาเปิดจองเลยว่าเสื้อเนี้ยมีทุกไซส์เนาะเดี๋ยวเราส่งไซส์ให้เนาะ ว่าอกเท่าไหร่เอวเท่าไหร่
ใช่ แต่ว่าเรามี detail นะเรามีทั้งปั๊มคอแล้วก็แบบสกรีนลายเต็มแบบนี้เลยแล้วเรามีแบบเขาเรียกว่าไงสติ๊กเกอร์มีอะไรแบบพร้อมทุกอย่างเลย
ก็คือเป็นเสื้อมียี่ห้อแหละเนาะเสื้อมีราคาเสื้อมีราคาเสื้อมีราคาเสื้อเกรด
ใช่ เป็น เสื้อมีราคาแล้วก็สามารถเช็คได้เลยว่าแบบราคาแบบแรง
เราเปิดให้จองตัวละ
599 บาท
มีทุกไซส์คอเป็นคอกลมเนาะ
พอเป็นคอกลมครับเป็นคอกลมเนื้อผ้าอย่างดีเลย
ค่ะ คอกลมนะคะแล้วเสื้อมีทุกไซส์เลยแล้วก็ราคา
599
599 บาทส่งฟรีใช่ไหม
ก็ ค่าส่งนะครับค่าส่งอ่ะจะเป็น50 บาทแล้วก็
อ๋อค่าส่ง 50
ไป10 บาทครับ
ค่าส่งตัวแรก50 บาท
ใช่ตัวต่อไป10 บาทตอนแรกว่าจะส่งฟรีแต่ว่าค่าส่งฟรีนี้ขาดทุน
ไม่เหลืออะไรเลยนะคะมีค่าส่งด้วยเนาะ
ใช่เพราะ ว่าค่าส่งอ่ะขอไปส่ง เสื้อที่ฟอร์ดขายล่าสุดนะตัวละ70จริงๆ70 60 50เงี้ย 50 บาท
เพราะว่าต้นทุนผ้าเนื้อผ้าก็มาแรงแล้วแล้วค่าสกรีนอีกอะไรอีกก็สนใจทุกคนถ้าคนสนใจเดี๋ยวดิฉัน
ใช่
ให้ลิงก์ไลน์สำหรับการสั่งเสื้อนะสั่งเสื้อสั่งที่น้องฟอร์ดอย่างเดียวนะคะสั่งที่ไลน์น้องฟอร์ดเพราะน้องฟอร์ดจะเป็นคนส่งให้ก็คือเปิดจองแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ขอดูเต็มๆอีกทีนึงเดี๋ยวทุกคนสนใจอยากได้นะคะใครที่เป็น FC เราสองคนเปิดให้จองเสื้อนะเป็นรุ่น Unlimited ด้วยทำไม่เยอะแต่ไม่บอกว่ากี่ตัวนะคะรีบสั่งจองเลยถ้าโทรถ้าทักมาสั่งแล้วบอกว่าหมดแล้วก็คือหมด ฉะนั้นมันเป็นรุ่น
ใช่ครับถ้าบอกว่าถ้าเพราะว่าเราทำแบบรู้สึกว่าถ้าภายใน3 วันเนี้ยได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นเลย
ใช่ Unlimited นะคะถ้านั้นสนใจก็รีบสั่งนะคะจะได้ทันก่อน ที่ระลึกก่อนวันวาเลนไทน์เนาะ
ใช่ครับ
ฝากด้วยเดี๋ยวปักลิงก์ไลน์ให้นะคะขอบคุณจ้า
สวยมากเนี่ยอยากให้ดูแบบลายเต็มๆอ่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน เอ้ยอยากดูหุ่นพ่อค้า
ลายเต็มๆอ่ะสวยมาก
อยากดูรอยยิ้มพ่อค้า <laughs> แค่นี้แหละโอเค